สามสามสาม
โปรไบโอติกอีกด้วย ช่วยตอนนี้เราวันนี้มาอย่างแน่นอนสำหรับพี่นัททิวพรีเซนเตอร์ของเรานั่นเอง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนกิจมาตานนท์ชื่อเล่นชื่อบาสครับ
โอ้โห โอ้โหตรงนี้จำได้สองชื่อ คนนี้ชื่ออะไร ครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง โอ้โอ้โอ้หนึ่งสองสามสี่ รถผลไม้ วิตามินซีถูกเปล่า วิตามินโตขยันเล่นเกมนั่งลงก่อนเร็ว นั่งลงเด็ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนผม มาจากสิ่งชื่อเล่นชื่อแป้งสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงเชียร์หญิงพรพิสนเกิดมนตรี อยู่
ลูก สามสาวเราจะเพิ่มนะคะ
ครับต้อง ขอกราบ
ท่านผอ.ณัฐิยา โพทอง
แล้ว เดี๋ยวพี่
น่ารักมาก เธอเห็นกันแค่ เท่านั้นพอ แค่คนคนนี้อยากจะอยู่เคียงข้างกันเธอคือคนสำคัญ ในหัวใจ กันแค่ เท่านั้นพอ แค่คนคอยผูกพันผูกใย ในหัวใจอยากให้ฉันได้รักเธอ น่ารักมากเมจิไพเก้น ผู้หญิงก่อนนะเมจิไพเก้น ไพเก้น เอาผู้ชายล่ะเมจิไพเก้น นะครับ แอบมองสายตาของเธออยู่อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นใจ แต่ใจฉันได้สัมผัสใจ จากรู้จักเป็นคน ที่รู้ไหม ใครแอบเงาที่พบกัน เรื่องที่เปลี่ยนไป รู้ไหม อยากบอกได้ รู้ไหม ใคร แอบ ได้ อนุญาตให้น้องๆโยกตัวตามได้มีใครชอบเต้นไหมมากเก่งมากทุกคน สำหรับฉัน คนที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันวันนี้เธอประเทศไทย อย่ารู้ พัดพา ตัวที่สดใสเมดีไทยกัน เอาจากการสุดเสียงครับเลยเมดีไทยกัน เอาเราทุกคนชูมือสองข้างขึ้นมา ชูมือสองข้างขึ้นมา ผมเป็นคนของ ผมเล่น
คุยกับพี่นัททิวก่อนวันนี้พี่นัททิวมาโรงเรียนประสาทวิทย์แห่งนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงได้มาโรงเรียนนี้คะพี่นัททิว
อ๋อก็ดีใจครับสนุกครับตอนแรกทราบว่ามาโรงเรียนนี้เนี่ยจะมีเป็นน้องๆแบบน่ารักน่ารักเด็กๆนี่
ค่ะ ใช่แล้ว กรี๊ดพอสักพักนั่งเป็นระเบียบอีกแล้ว โอ้โหแม่ด้วยอีกสามหนุ่มอีกสองโอ้โหดูพี่นัททิวของเราใจดีขนาดไหน
เมจินะครับได้จัดทำโครงการดีๆแบบนี้
เอาคุยที่สาวสวยจ้าชั่วโมงนี้เร่งจังหวะขึ้นนิดหนึ่งนะครับ เอาใจคนรักเด็กเสื้อเพลงฮะ
น้องเนื้อทองจ้า
รักน้องปีหนึ่งครับ
นางไม้หล่นมาจากทิพย์วิมานไหนหรือไม่ฉันโสพินสดส่งองค์เอวงามมาตาหรืออยากจากฟ้ามาสู่ดินถ้าเฉียดพระอินทร์
เร่งเครื่องเร่งเครื่องนิดหนึ่งครับ
ได้สบตาสมกันหนึ่งครั้งอย่างถูกมนต์
ไหนชี้ออกมาเลย พร้อมนะคะพร้อมนะคะหนึ่ง สองสาม พร้อมนะ พร้อมไหมคะตากล้อง
ไว้ถ้าหากว่าน้องต้องไปไหนจะไปด้วยทุกวันไม่ปล่อยกับ
ฮะ
คนนี้ก็เพียงไปสองรักน้องเพียงหนึ่งเลย ชมงามสามเชย